ยิ่งสูงยิ่งหอมนะคะยิ่งสูงยิ่งได้กาแฟที่หอมกรุ่นนะคะ ฝีมือน้องแป้งเองนะคะ นี่เลย แป้งจัดให้ ชงกาแฟโบราณ5แก้วนะคะ ฝึกกันสดๆเลยนะคะนะที่ขายจริงเลยจ้า เก่งแล้วนะเป็นแล้วนะเนี่ย บอกครั้งเดียวเองอ่ะ อุ๊ยเลิศนะคะ แสดงว่าสมองได้ ยิ่งสูงยิ่งหอมหอมปะ หอมกาแฟมากอ่ะอีกสัก2ครั้งอ่ะ โชว์ฝีมือโชว์ฝีมือโยงกาแฟนะคะ เขาเรียกว่าชักกาแฟชัก <laughs> เหมือนชาชักกาแฟชัก <laughs> ชักชาชักกาแฟนะคะยิ่งสูงยิ่งหอม โยงขึ้นสูงๆเลยโอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย บีบน้ำออกเลยค่ะ ค่อยๆบีบนะคะ บีบให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ วันนี้น้องแป้งเก่งมากนะคะทุกคน ชงกาแฟโบราณเป็นแล้ว ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ
ครบแล้ว
ตามด้วยครีมเทียมนะคะช้อนพูนๆเลยจ้า5ช้อนนะคะ ใส่นมข้นหวานลงไปนะคะ ป้าหลานช่วยกันทำง่ายนิดเดียวไม่ยากเลยนะคะ ถ้าไม่เรียนรู้ก็ไม่เป็นนะคะทุกคน อยากให้เป็นงานก็ต้องเรียนรู้อยากเป็นงานก็ต้องเรียนรู้ให้เป็นงานนะคะ คนสอนก็ต้องอดทนด้วยนะจ๊ะ